น้องไปเรียกผู้จัดการร้านมานั่งคุยกับพี่หน่อย
ผมนี่แหละครับผู้จัดการร้าน
อุ้ย นี่ผู้จัดการร้านอ่ะ
ครับ
ผู้จัดการ
สวัสดีครับพี่
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะผู้จัดการหรือว่าเจ้าของเอ่ย
เจ้าของร้านครับ
เจ้าของ
เจ้าของแล้วมึงสวัสดีคุณพี่ด้วยนะคะ
คุณสวัสดีครับ
ดีครับพี่
คุณพี่ชื่ออะไรนะคะคุณพี่โอ้เกินไปโอ้โห
อันนี้ไก่ไทยคั่วเค็มครับ
หนูชิมเลย
เป็นกับข้าวได้กับแกล้มดี
หุย
เฮ้ยอร่อยมากพี่หนุ่ยปกติเขาไม่ค่อยกินส้มตำ
อะไรฮะ
เขาจะกิน
อ๋อ อันนั้นน่าจะทรมานปากนะดูนะ
พี่หนุ่ยถามว่าเล่นกันได้อย่างนี้เลยเหรอ หุย ไหวปะ
สภาพไม่ต่าง
ไหว
ไม่มันสนุกคือมันมีกิจกรรมมันสนุกแต่ว่าพอมาด้วยวัยเราแล้วอะ
โอ๊ย ด้วยไหว
แดดโดนแดดเข้าไปยมเลย
มันไม่น่ามีช็อตที่ต้องตากแดดขนาดนั้นโอ้ย
ยม
ยมจริงตั้งแต่เช้ายันมืด
นี่ search มาใช่ไหม
ริมคลองเฮ้าส์บางปลาม้าใช่ search มาเขาบอกใน
อ่า
Google เขาบอกว่าร้านเนี้ยดีเลยอะเป็นร้านแบบชื่อดังอะ
อ่ะ ไป โหนี่แน่นมากเลยอะครับ
มันแน่นจริง
ใครสั่งอาหารให้ผมเนี่ยแน่นมากเลยครับ
โอ้โหอันนั้นยังไม่หมดนะน่ะ
อันนี้หล่นแล้วครับ
ครับผม
ขอระวังหล่นนะครับ
ไม่หล่นครับ
พี่
นี่ของของเยอะขนาดนี้ใครเตรียมครับผู้จัดการร้านน้องไปเรียกผู้จัดการร้านมานั่งคุยกับพี่หน่อย
ผมนี่แหละครับผู้จัดการร้าน
อุ้ย นี่ผู้จัดการร้านอ่ะ
ครับ
ผู้จัดการ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะผู้จัดการหรือว่าเจ้าของเอ่ย
ยินดีครับ เจ้าของร้านครับ
เจ้าของ
เจ้าของแล้วมึงสวัสดีคุณพี่ด้วยนะคะ
คุณสวัสดีครับ
ดีครับพี่
คุณพี่ชื่ออะไรนะคะคุณพี่โอ้เกินไปโอ้โห กล้องตามย่อไม่ทันเลยคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อหนุ่ยครับ
พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ย
ครับผม
อ๋อพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเป็นเจ้าของร้านที่นี่แล้ว
เป็นเจ้าของร้านครับ
หนูว่า search หาข้อมูลคนรีวิวชำ
อ่าร้านว่าเป็นร้านดัง
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ตั้งมานานยังคะ
สามเจ็ดปีครับ
ฮะ
สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ด
ตรงเนี้ย
อายุ
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบ
นี่ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะร้านเนี้ย
หกสิบขวบอะ
อ้าว
หกสิบขวบครับ
เขาสิบขวบ
ก็
ตอนเปิดร้านนะนะหกสิบขวบ
อืมแล้วแล้วอันนี้คือพี่ทำเองไหมคะ
อ่าเรามีเชฟครับ
อ๋อมีเชฟ
แต่ควบคุมโดยเรา
นี
อื่ ม
ควบคุมโดยเรา
หน้าตาดีมากพี่หนุ่ย
ครับดีเหมือนเจ้าของร้านเลย
พี่มันดู พี่อธิบายวันนี้หน่อยเนี่ยแรงมาก
ครับ
พี่พี่อธิบายให้หน่อยได้ไหมว่าแต่ละเมนูนี่คือเมนูแนะนำยังไงนะคะ
มาเลยครับได้ได้เลยครับได้เลย
อ๋อ
ผมเริ่มจากเมนูแรกของที่ร้านเลยนะครับ
ไม่อยากครับผมอยากได้เมนูสุดท้ายก่อน
อ่าสุดท้ายก่อนอันนี้
มึงอย่ากวนต้นนะคะอืม
อันนี้นะครับ
อันนี้ปูหล่นครับปูหล่น
เอาเอาเริ่มเริ่มจากเมนูกลางๆก่อนก็ได้ครับ
เอากลางๆก่อนเนาะ
เอางี้พี่เอาถาดมาตบได้ เอาจริงตบเลย
เอาเริ่มจากเมนูที่มีอายุมากที่สุดดีกว่าคือส้มตำแมงดาครับ
ส้มตำแมงดา
ส้มตำแมงดา
ครับเป็นแมงดานาเป็นเจ้าแรกของสุพรรณ
ส้มตำส้มตำเจ้าแรกของสุพรรณ
การันตี
ผมเป็นคนชอบกินแมงดา
ส้ม
ส้มตำไทยนะครับแต่ว่าเป็นตำไทย
มาก
ชิมชิมชิม
ใส่แมงดา
คือถ้าสมัยก่อนมันจะแบบมีกลิ่นหอมอ่ะ
ชิมเลยไหมหรือไม่ต้อง
ครับนี่ก็มีครับนี่ก็มีแต่มันมันน้อยกว่าเมื่อก่อนครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ มันน้อยลงเนาะ
นั่งไหม
น้อยลงครับ
อันที่สองค่ะ
ไก่ไทยคั่วเค็มครับ
ไก่ไทยคั่วเค็มอ่าเอาชิมเลยเหรอ
ครับ
ชิมผมผมเป็นคนชอบกินแมงดามาก
ทานได้เลยครับทานได้เลย
อ่ะคุณคุณชิมก่อนคือหนูว่าไม่กินแมงดาพี่
เอาแบบ กินมากไม่ได้เอาเราแบบแค่ชิมชิมพอ
แค่ชิมเดี๋ยวเอาข้าวไหมล่ะหิวเหรอเขาให้ชิม
ชิมไงแต่กลิ่นดีจริงครับพี่
อ่าชิม
กินดีครับกินดี
หนุ่ย
นั้นหนูขอชิมไก่แล้วกัน
เราใส่ตะปูแมงดานะครับเราไม่ใส่หัวเชื้อแมงดา
อืมเพราะว่าบางทีเขาใส่เป็นน้ำปลาแมงดาใช่ป่ะหัวเชื้อ
ใช่ครับอันนั้นกลิ่นมันจะแรงแล้วมันจะทำให้เราท้องเสีย
แต่อันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาก็ทำมาจากแมงดาไหม
อันนี้ผมไม่ทราบ
อาจจะเคมีก็ได้ใช่ป่ะ
ครับอันนี้ไก่ไทยคั่วเค็มครับ
หนูชิมเลย
เป็นกับข้าวได้กับแกล้มดี
หุย
เฮ้ยอร่อยมาก
จริงเหรอไม่กินเหรอ
แต่คุณไม่กินมี
อืมไม่เอาไม่เอา
พี่หนุ่ยปกติเขาไม่ค่อยกินส้มตำ
อืม
อะไรฮะ
เขาจะกินส้ม
อ๋อ อันนั้นน่าจะทรมานปากนะดูนะ
พี่หนุ่ยถามว่าเล่นกันได้อย่างนี้เลยเหรออืมอุ้ย
อ่า
อันนี้ดี
ถัดมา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 อันนี้ครับผมทานนี้ปลาช่อนเผาเจ้าแรกของสุพรรณเหมือนกันใช่ครับเจ้าแรกการันตีครับทานคู่กับน้ำพริกของแมงดา
มาก
อืม
อ้าว
นี่แล้วก็นี่ครับมะเขือยาวเผา
ที่พี่บอกว่าเป็น signature ของร้านคือ
ครับอันนี้เราขายเป็นสินค้าส่งออกเลยลูกค้าซื้อกลับบ้านตลอดใช่ครับขายเป็นกิโลก็ได้
น้ำพริกเหรอครับ เป็นน้ำพริกอะไร น้ำพริกแมงดา
เผาแมงดาครับ
น้ำพริกเผาแมงดา
หรือไม่ก็ทานคู่กับซีฟู้ดอันนี้ได้เหมือนกันครับอ่าเรามะเขือยาวครับ
หนูกินแล้วนะ หนูชอบมะเขือยาวนี่นี่ขอกินก่อนอ่ะมึงจะเอาอะไรแมงดาไหมเหรอ
ช้อนกลาง
ไม่ต้องการอุ้ยกลิ่นแมงดาแรงแรงได้ใจมาก
ไม่
อ่ะให้ดู
กินผมเองครับ
นี่เป็นไงล่ะกินแล้วนะ
เมื่อกี้พี่หนุ่ยไปถึงเมนูไหนแล้ววะ
นี่ครับปลาช่อนเผานี่นะครับอ่าพร้อมยังครับถัดมาเลย
อร่อยมาก
เราใช้วิธีการครอบแล้วก็อบฟางครับกรรมวิธีดั้งเดิมของบ้านนอกบ้านนอกเรา
คุณกินกับอะไรอ่ะ
ครับ
กินกับมะเขืออร่อยมาก
อ๋อเหรอนี่มันยังมีพวกมะระขี้นกอีกนะ
มันจะหอมกลิ่นฟางมันจะหอมกลิ่นฟาง
อืมหอมจริง
ไม่ได้ย่างเตานะครับไม่ย่างถ่านอบฟาง
เราต้องกินแบบผู้ดีครับ
ผมคือน้ำลายเนี่ย
ยังไงอ่ะ
กินด้วยกัน
ผมทานทุกวันเลยพวกนี้
อือหืออร่อยเนาะ
อร่อย
อ่าอร่อยครับ
อร่อยจริงไม่น้ำจิ้มซีฟู้ดได้ได้ได้ถึงเครื่องถึงแบบดีอ่ะ
ซีฟู้ดเหรอแต่อันนี้
ครับ
ดี
ดี อันนี้ดี
คุณต้องชิมจริงอ่ะเมนูต่อไปเลยค่ะระหว่างนี้โอ้
อ่าอันนี้ครับยำปลาดุกฟูฟู
ปูฟู
ปูด้วย
ย้ำว่าฟูฟู
ทำไมต้องปูฟู
มันฟูมาก
มันฟูกว่าที่อื่นฟูมากอ่าครับไม่ผสมสิ่งใดๆเลยในเนื้อปลาดุก
อ่าปูมาก อืม
ปลาดุกล้วนๆไม่ผสมผงฟูไม่มีแป้ง
หนูชิมแล้วนะ
ได้เลยครับ
โหพี่แล้วหนูถ้าหนูอยากกินคุณหนูต้องขับรถมานี่ค่ะ
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่อร่อย
ครับมะม่วงเนี่ยเราก็เป็นปลูกเองร้านเราอยู่ในสวนมะม่วงมะม่วงเราก็ปลูกเองครับ
พี่ มะม่วงปลูกเองด้วย
ใช่ครับปลาดุกเราก็ย่างเอง
ฉ่ำๆเอาอีกนิดนึง
ทานหนังไหมหนังปลาดุกก็กรอบ
อ่ะคุณเอาเลยผมไม่กินครับหนัง
คุณไม่กินหนัง
ครับผม
อ๋อถึงว่าผอมแย่เลย
โอ้ยกล้อง
จานใหญ่ด้วยอ่ะครับพี่หนุ่ยอาหารพี่จานใหญ่มาก
พี่
ร้อยห้าสิบบาทเอง
ร้อยอุ้ยร้อยห้าสิบ
ใช่ครับอ่ะต่อมาต้มยำพุงไข่ปลาช่อน
อืม
ทานเป็นไหมพุงไข่ปลาช่อนไข่เป็นพวงเลย
แสดงว่าเป็นปลาตัวผู้เนาะ
อืมพี่
แต่เขาจะได้เป็นช่อนะไข่เป็นช่อช่อ
อ๋ออ๋อ
อืม
เนี่ยเหรอ
อันนั้นพุงครับอันนี้พุงไข่จะกลมๆนี่เหลือง
อันนี้คือไข่อันนี้คือพุงปลา
อ่าอันนี้ก็พุงใช่ครับพุงปลา
อืม
กินเห็ดดีกว่า
เพื่อ
คือผมไม่ค่อยกินปลาน้ำจืดอ่ะ
อ๋อครับ
เพราะบางทีมันมีกลิ่นคาวแต่อย่างเนี้ยไม่มีไข่เผามันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
หนูขอชิมก่อน
ครับลองชิมน้ำดูก่อนก็ได้ครับมะนาวสดต้มหม้อต่อหม้อ
หนูขอชิมก่อน
จริง
ไม่มีครับไม่มีทำน้ำไว้ก่อน
น้ำมะนาวมันไม่หลอกอ่ะ
มันสดจริง
อุ้ยน้ำน้ำต้มยำอร่อยมากเลยพี่
อร่อยจริงว่ะ
ลูกค้าต้องขอเติมครับทุกโต๊ะ
พี่แต่อันเนี้ย
เติมน้ำเติมน้ำอ่ะ
อันนี้มันเด็ดสำหรับหนูหนูจะพรุ่งนี้หนูจะมาซื้อนะ
ใช่ครับ ได้ครับเวลาเราขายเนี่ยเราแยกน้ำไปให้
เลิศ
น้องๆทีมงานนะ
เดี๋ยวเสิร์ฟให้เลยครับไม่ต้องห่วง
นี่นี่นี่ของกูนะอย่ามาแย่ง
กูก็นึกว่าชี้แนะนำเขา
<laughs> ไม่ได้
อืมพี่ต่อไป
แกงคั่วหอยขม
หนูว่าเป็นเซียนหอยขม
หอยนี่ก็มาจากแม่น้ำลำคลองแถวนี้ครับ
หอยขม
แม่น้ำลำพองเลย
เราจ้างคนงมมา
ใช่ครับก็เอาไปไปงมแถวแบบท่าที่เขาแบบปล่อยหอยอะครับ
ก็งมมา
ไม่ใช่แล้ว
หอยธรรมชาติหอยธรรมชาติ
พี่คะ แต่ว่าเครื่องถึงมากเลยนะ
ครับ
ดูดีมากๆแล้วข้างในแบบ
ก็ดูดินี่คุณดูเครื่องแต่ละอย่างเขาเนี่ยแน่นมากเลยอ่ะ
พี่พี่ขายถูกมากเลยนะ
ขายยังไงก็ให้พี่ทานอย่างนั้นไม่หลอก
ขายยังไงให้ทานให้ทานอย่าง นั้น
คือไม่ได้หมายความว่าพอถ่ายรายการแล้วมาทำให้ดู
ทำเพิ่มไม่ดูดีอ่า
อ๋อถ่ายรายการ
อุ้ยพี่
ขายยังไงก็อย่างนั้นครับ
มึงแกงคั่วอร่อยมาก
กะทิเป็นกะทิสดคั้นวันต่อวันไม่ใช้กะทิกล่อง
คือเราเน้นวัตถุดิบเนาะพี่เนาะ
ครับ
ผมเล็งอันนี้มานานละ
อันนี้ต้มยำปลาม้าเป็นปลาพื้นถิ่นของบางปลาม้าใช่ครับ
ของที่นี่ นะผมบอกแล้วบางปลาม้าเขาต้องมากินปลาม้า
อำเภอบางปลาม้าต้องปลาม้าครับผมปลาม้าครับ
คือตอนนี้สิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยคือเครื่องที่พี่เขาใส่ เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ
น้ำซุปนี่แบบดีเนาะน้ำสต๊อกเขาดีอ่ะ
พี่น้ำซุปมันดีจนแบบ
เราทำหม้อต่อหม้อครับเราไม่ต้มไว้ก่อน
มันสดอ่ะ
หม้อต่อหม้อ
อร่อยหมดเลยอ่ะ
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
จริงพี่
จริง
ปูหล่นเราจะใช้ปูเค็มกับปูม้าปนกันแล้วก็มีหมูสับเพื่อให้มันนัวขึ้นกะทิสดกะทิใหม่ทุกวัน
นี่เลยเดี๋ยวเตรียมให้ดู
ไม่มีกะทิกล่องอันนี้ลูกค้าซื้อกลับบ้านเยอะมากทำไม่ทัน
เซตนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ร้อยห้าสิบบาท
ถูกจังอ่ะกรุงเทพ
เราไม่ได้ขายแพงครับเพราะว่าเข้าถึงครับเข้าถึง
กรุงเทพสามร้อยนะ
ไม่มีอย่างนี้ไม่มีสามร้อย
ทุกคนเข้าถึง
ห้าร้อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้สี่ร้อยห้าสิบแล้ว อืม ยอม
กินแล้วเต้นเลยนัวเลยเอาจริงป่ะพี่หนูอยากถามพี่ว่า
ครับ
สูตรอาหารนี่มาจากใครคะ
มาจากคุณแม่ครับ
อืม
อืม
คุณแม่เป็นครูคุณแม่เป็นครูคุณเขาชอบทำกับข้าว
รสมือแม่จริงๆ
อืม
เขาทำให้คนในครอบครัวกินก่อนพ่อแม่เป็นครูแล้วมีลูกสองคนคือผมกับน้อง
อืม
ครับ
วันหนึ่งรายได้ครูมันน้อยไม่พอเลี้ยง
อืม
เงินเดือนเนาะ
ลูกเงินเดือนน้อยนะเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ
ครับ
ก็เลยเปิดร้านอาหารเพื่อจะหารายได้เพิ่ม
ครับ
อ๋อ
ปรากฏว่าเป็นรายได้หลัก
แล้วมันก็ ยัดขายมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
เลิศมากพี่เดี๋ยวจะไปรีวิวใน Google ให้เพิ่มด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบลองแวะมานะคะริมคลองเฮ้าส์ดีมาก
เดี๋ยวผมให้คะแนนสิบเลยครับ
นี
ขอบคุณครับ
่
เต็มร้อยครับผม
โอ้โห
หุย
วางให้ไม่ทันเลย
ไม่น่าให้กินนะ พี่คิดตังค์มันเถอะเอาจริง
อืมไม่เป็นไรครับ
พี่หนุ่ยถ้าถ้าผมผมจะมากินผม search Google ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ Google Map ต้องริมคลองเขาบางปลาม้านะฮะ
search ว่า อ้าวมันมีชื่อซ้ำมาเหรอ
สุพรรณมีคำว่าริมคลองหลายที่
อ
ริมคืลองริมคลองมีหลายที่
ม แต่ต้องเป็นริมคลองเฮา
ริมคลองเฮาบางปลาม้า
ริมคลองเฮ้าส์
บางปลา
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 ม้า
ม้า
ม้าเปิดเวลา
ครับผม เก้าโมงครึ่งครับ
ครับผมจนถึง
ปิด สามทุ่ม
สามทุ่มมีมีเพจไหมครับ
เพจร้านก็ชื่อร้านริมคลองเฮ้าบางปลาม้าเลยครับ
ริมคลองเฮ้าส์บางปลาม้าเข้าเพจไปเลยก็ได้
กดไลค์เลยเดี๋ยวนี้
ครับผม
เลิศ
กดไลค์ที่ริมคลองเฮ้าส์บางปลาม้านะครับแล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งไปที่เที่ยวไปเที่ยวมานะครับ
เออแล้วก็ถ้ามาร้านนี้แล้วก็มาจากรายการนี้บอกเขาด้วยแล้วกันไม่มีอะไรมากกว่านั้นบอกเขาบอกเขา
พี่หนุ่ยขอบคุณมากครับ
พี่หนุ่ยขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับยินดี
อร่อยมากอร่อย
ขอบคุณมากพี่ดี
ครับครับคุณครับ
จริง
มากค่ะ
คุณครับ
อร่อยแบบอร่อย
คุณแพทครับอย่างอย่างคุณเนี่ยไม่ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายกินใช่ป่ะ
ไม่ใช่
แต่คุณต้องแนะนำอินฟลูเอนเซอร์สายกินให้มาร้านนี้
จริงอันนี้จะไปบอกทุกคนเลยว่าถ้าคุณทำคอนเทนต์สายกินให้มาร้านนี้โคตรอร่อยเฮ้ยอันนี้แบบอร่อยจริงๆนะไม่ได้แบบว่ามาถ่ายรายการแล้วมาพูดแล้วไม่ใช่นะ
ใช่ เราพูดตามตรงนะเราบางทีเราตามไปกินร้านที่แบบมีการรีวิวกันอ่ะมันก็ไม่เห็นอร่อยเลยแต่ร้านนี้คือสุดยอดดีมาก
ใช่ อันเนี้ยมันมัน
ดีมาก
มันบ่งบอกถึงความใส่ใจในการรักในการทำอาหารจริงๆอ่ะ
อืม
มันเหมือนเขาใส่ใจเนาะพี่แล้วเขาน่ารักมากเลยอ่ะพี่หนุ่ยอ่ะเวลคัมที่จะต้อนรับเรามีน้ำใจด้วย
คุยเล่นได้
โอ้เราก็คุยเล่นได้ด้วยอะไรเงี้ยคือ
แซวแล้วไม่ต่อยด้วย
โธ่แล้วเขาไม่มีคนที่นี่ด้วยเนาะหนูรู้สึกว่าเราตั้งแต่เรามาสุพรรณ เรารู้สึกว่าเจอแต่คนมีน้ำใจอ่ะ
สุพรรณน่ารัก คนต่างจังหวัดน่ารัก
โอ้จริงๆจริงๆก็อยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดไหนก็เม้นมาดีกว่าไหม
อืม
เราจะได้ลองไปดูว่าจังหวัดคุณมีอะไรดีอะไรอย่างนี้
อ่าเผื่อว่าเราอยากไปไหนแล้วเราเดี๋ยวเราไปเที่ยวให้ก่อน
เออเราไปเที่ยวให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรารีวิวให้เม้นมานะคะฉันขอกินมะเขือต่อก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปเที่ยวนี้ที่นี่กันนะที่นี่ตามนี้นะ
ปลอมมากเลยไม่เห็นมีอะไรเลย
<laughs> ไปไป
เจอกันครับไปหน้า
เจอกันค่ะจะไปเที่ยวที่ไหนก็เจอกันค่ะหนู
อี พีหน้าครับ
อ่ะทำอะไรอ่ะ